สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับกระปุกออมสินนะครับครบรอบ 108 ปีนะจ๊ะถ้าเกิดใครฝากเงินวันนี้นะครับ500 บาทนะครับก็จะได้กระปุกไป แต่ถ้าเกิดคุณฝากด้วยบัญชีเผื่อเลขพิเศษนะครับต้องฝาก 1,000 บาทนะครับถามว่าเฮ้ยพี่อันทำไมถึงรู้เหรอทำไมพี่อันรู้เพิ่งไปฝากมาเมื่อกี้ครับเจอบัญชีเผื่อเลขพิเศษนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าพี่ฝาก 500 บาทไม่ได้พี่ต้องฝาก1,000โอเคครับก็ฝากไป1,000นะครับว่าเราอยากได้กระปุกโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแกะออกมาแกะออกมานะครับคนนี้ก็ครบรอบ 108 ปีนะจ๊ะแต่เดี๋ยวพูดตรงๆนะครับ ดูแล้วเรารู้สึกว่าขนาดมันเล็กกว่าปีก่อนๆนะ โอเคเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นี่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 ให้ดูนะครับ นี่ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นเห็นไหมครับเขียนว่าธนาคารออมสินอยู่ตรงนี้ด้วยนะเฮ้ยมีการนูนออกมานิดนึงนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นรูปตึกของธนาคารออมสินนะครับปุ๊บเห็นกันไหมนะจ๊ะแสงมันสะท้อนนิดนึงนะครับ นี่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 ก็โอเคนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับของธนาคารออมสินนะโอเค ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ โอเคครับเนี่ยจะมีการสะท้อนแสงมานะจ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเคยไปธนาคารออมสินที่สาขาใหญ่ที่กรุงเทพนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับตึกเขาจะเป็นอย่างเงี้ยโอเคอาจจะมีพี่อันเอามือบังแสงสะท้อนนะครับก็โอเคนะครับถือว่าเป็นแบบคริสตัลขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็เขียนว่านะครับธนาคารออมสินนะครับครบ1รอบ108 ปีนะครับก็แต่เขาบอกเลยขอตีเลย นี่นะครับใส่เหรียญเท่านี้ ไอเนี้ยที่เปิด แค่นี้เองช่องไม่ถึง1ป้องนิ้วมือพี่อันด้วยนะครับ ระยะเนี่ยนะครับ1ป้องนิ้วมือของพี่อันเนี่ยขนาดนี้นะครับต่ำกว่า1ป้องนิ้วมือขอพูดตรงๆนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้โชว์สวยงามล้วนๆเลยนะจ๊ะเพราะไอ้ปีก่อนๆเนี่ยประมาณ 1 นิ้วนะครับก็คือระยะจากเนี้ยถึงก้นมานะครับ แต่เนี่ยยังไม่ถึง 1 ป้องนิ้วมือเลยนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยใส่เหรียญแทบไม่ได้นะครับพูดตรงๆก็คือเอาไว้วางโชว์สวยงามได้ แต่ใช้ในเรื่องของการ ฝากเหรียญเลยหรือใส่เงินเก็บกระปุกแบบปีที่แล้วไม่ได้นะครับ ก็พูดตรงๆว่าปีนี้สวยงามขึ้นนะครับ แต่ว่านะครับในเรื่องของเขาเรียกอะไรอรรถประโยชน์ทางด้านการเก็บเงินนะครับ ไม่มีนะครับพูดตรงๆเลยเพราะมันสั้นมากนะครับก็เนี่ยช่องแค่นี้เองเห็นไหมนี่เนี่ยครับระยะแค่นี้จะใส่เหรียญได้กี่เหรียญกันเนี่ยฮะ แต่ก็โอเคนะครับสวยสวยดี นี่นี่เขย่าได้ด้วยนะนี่นี่นี่ แล้วก็จะมีเกล็ดนิดนึง นะครับ นี่ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าทำดีทำใช้ได้นะครับปีนี้นะครับ ก็ปีนี้เน้นความสวยงามนะจ๊ะไม่ได้เน้นการฝากตังค์ไม่ได้ความจริงถ้าเน้นการฝากตังค์มันต้องแบบนะครับไอ้ข้างล่างยาวลงมามากกว่านี้นิดนึงโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับเจ้าฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ